หน่วยการเรียนรู้วันเด็กวันครูอนุบาล 2 โรงเรียนวีรนาทศึกษามูลนิธิค่ะ
จะตรงกับวันเสาร์ที่2ของเดือนนะคะ มกราคมนะคะของทุกปีค่ะเด็กๆ วันเด็กแห่งชาตินะคะคำขวัญนะคะของวันเด็กนะคะ ประจำปี 2565 นะคะ คือ
รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
วันเด็กนะคะ เรามาดูด้วยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองค่ะ ปลูกฝังนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มีส่วนร่วมในสังคมค่ะ ให้ประชาชนนะคะ เห็นความสำคัญของเด็กค่ะ ที่ของเด็กนะคะ เรามาดูด้วยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เด็กๆควรทำนะคะ 1นะคะ ไปโรงเรียนค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ เด็กๆ หาความรู้ให้ตนเองนะคะ โดยการอ่านหนังสือหรือดูนิทาน เพื่อศึกษาหาความรู้ได้ค่ะ นะคะก็หน้าที่ของเด็กนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ช่วยพ่อแม่นะคะ กรอกน้ำใส่ขวดนะคะ เพื่อใส่ตู้เย็นค่ะ 2นะคะ ล้างจานนะคะ รดน้ำต้นไม้นะคะ เก็บของเล่นค่ะ แล้วก็กวาดบ้านถูบ้านนะคะ เด็กๆ เด็กๆคนไหนทำงานบ้านบ้างเป็นบ้างคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวันครูค่ะ วันครูนะคะจะตรงกับวันที่ 16 มกราคมนะคะของทุกปีค่ะ ความสำคัญของวันครูนะคะ ให้เด็กๆนะคะระลึกนึกถึงนะคะ บุญคุณของคุณครูค่ะ ให้ครูนะคะตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ของเด็กนะคะ ที่ควรปฏิบัติต่อคุณครูนะคะ รักและเคารพคุณครูนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือในขณะที่คุณครูสอนนะคะ เชื่อฟังคุณครูนะคะ มีระเบียบวินัยนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ แล้วก็เป็นเด็กดีต่อคุณครูนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสิ่งที่นำมาไหว้ครูค่ะ หญ้าแพรกนะคะ ดอกมะเขือค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นดอกเข็มค่ะ แล้วก็ข้าวตอกนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะว่าสิ่งที่นำมาไหว้ครูนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ